เขานี่ล่ะใครเขาเขาก็แบ่งไว้ให้เขา
กินน้ำมาจ้า นั่งก่อนเออนั่งนั่งดีๆก่อนด้วยจ้าคุณท่าน โอ้แม่มาเนี่ย
นั่งในถาดเลยมัด มัด
แม่เขาสิได้กินตำมะฮุ่งดีป่ะดอกลูกว่า
มัด
เขาลงถาดกัน
บ่แล้ว
มัด
เขาลงถาดกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ค่ะ เดี๋ยวแกะให้ค่ะ คุณผู้หญิงรบกวนคุณผู้หญิงนั่งก่อนนะคะตายกู
จ้าแล้ว
กดดันข่อยจะเนาะบัดนี้เนาะโอ้ตำมะฮุ่งโอ้
เบิ่งผู้เอื้อย
แต่แซ่บแต่เราเบิ่งแล้วต่ำ
แม่เอาเอาไว้ทั้งเครื่องก่อนซะ
เบิ่งผู้เอื้อย
แล้วบอกอยู่ว่าอั่นมีอยู่อั่นให้ให้กดเข้าไปว่า
เบิ่งผู้เอื้อย
อัน
โอ้ทากบแล้วบัดนี้
อัน ให้กดเข้าไปว่าส้มตำยายอิงอยู่เขาสิขายอยู่เขาสิมาส่งนี่นะแล้วว่า
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งให้
เอาสิแซ่บคือยายตำบ่ล่ะสาขาเดียวกันแล้วว่ะยายกวนมากับมือมัดอันนี้ตำป้า
เอาเอาแบ่งกันคนละเครื่อง เอาพุ่นน่ะ เขาหัวน้ำกลนอยู่น่ะนั่นเดเบ็ดซ่องไหมไอ้เอานี่คือสิไม่แกะซอยถั่วคำพลอย เพชร เพชร เพชรเอ้ย เอานี่ลูกเอาเอาน้องข่อยปอกไข่เองได้แล้ว เอาไปเอาจ้า
เจ็บใจ
มาซักรองเท้าให้แล้ว
เจ็บใจ
มาซักรองเท้าให้อาร์ตได้แล้ว
โอ้ยเหยียบขาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบขาก่อนปวดขาว่าเป็นติอาเดี๋ยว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 
อะ
ใจตา
เอาง่ายนะกระดาษ
อ่ะจุบปันจุบปันพี่แหวง
โกนหนวดยังอ่ะ ให้เขาจุ๊บอ่ะ เออ อันนี้อันอัน
เฮ้ยบอกเลยเฮ้ยเฮ้ย
คุณเพชรเอ้ยแม่คอยเสียเจ้าเลยละปวด
อย่าไปเฮ้ยเขาก็จิ้มเข้าไปจนแตกกูละ
บัวไอ้กินมันมีห้อยเปื่อนเลยดิแต่ผู้น้องเนี่ย
เดี๋ยวลืมซักรองเท้าให้อาร์ตก่อน
คอยได้จิ้มใคร
ไว้ไว้เจ้าคิดว่า
รองเท้าดำแล้ว
จงไว้ให้แบบน่ารักแท้
เอาไว้ผมว่ากินของเขาไปไว้กินเขาเย็นๆเหนียว
โอ้คนน่ะแม่ โอ้เปียก
ผู้ใดเจ้าไปสั่งมาดิแม่แต่ให้เจ้าไปซื้อ
ว่าโอ้ย
ๆคอยไปซื้อก็มัดสยอ
แม่ โอ้ยเนาะท่านมาเนาะท่านมาเนาะคือสิบ่คืออยากกินจ้าก่อน เออโอ้แม่ยังงูดัง โอ้โอ้โห
กินเลยจะได้
จ้า จ้าก็ลูกจ้าก็
กาแฟ
มามามานั่งกินดีๆเร็วพี่เพชร นั่งลงกินดีๆลูก โอเค โอ้ยบอกมาบอกมา
ปัดเดี๋ยวเอาใบอันนั้นมาบอกเอาใบเส้น
เอามาอยู่ค่ะ
ก็จะไปจะได้เด็กสองขั้นแบบนี้
เอาขั้นเดียว อีกขั้นหนึ่งเอกสารอยู่ใส่บ่มีเลยมีขั้นเดียว
ว่าหมายถึงเธอจะเอาไปจะได้สองขั้น
เอาจอไปนี่ก่อนเอามาเอาแต่เอกสารซื่อๆ
อยาอยาบอกมา
รถเดี๋ยวมาสิมาเอามือหลังคือเสมากลับหุ่นใดกลับเลย
อยากจะเธอเหรอเนาะ
อุ้ยบัวล่ะสัวสิครับจากคุณมาพี่ฮะเจ้าพ่อด้านเนาะ
พออยู่แล้วนี่ด้านนี้แต่ว่าตำรวจไม่เคยจับฉันจะเขียดมันดามก่อนมาปะนี่ใครจะไป
เฮ้อเฮ้อมันสิเหม็นคาวไข่เด้
กาแฟลูก
ขนมเสกผู้ใดผู้บ่กิน
เอาออกมากินนะมันถือว่าได้อยู่หรอ
มัดแสดงว่าเราหิวข้าวเด้นี่มัดแล้วกินไข่สิเป็นมึงเนี่ย
แต่บ่ทันได้อันการกินข้าวแต่ตอนคุณนี้แต่ตอนไปหาหมอนี่
มัด อีหมา แม่นแล้วหิวข้าวป๊าดกินไข่พี่พลอย
เอานี่
ทำอะไรคะ
โอ้ยเหลือน้ำใส่ตู้.